อ่ะกลับมาช่วงนี้ได้เวลามาติดตามตะลุยต่อยอดนะคะ วันนี้คุณบอยธนพัตจะพาไปลุยสวนมะกรูดหวานค่ะ เขาบอกว่าพาไปชิมของแปลก คั้นน้ำก็ได้น้ำเยอะ กินเนื้อก็อร่อยไปดูกันเลยค่ะ
นี่โอ้โห มะกรูดหวานส่วนป้าแจ๋วอัมพวา อันนี้คือประมาณกี่ลูกโลครับเนี่ย
อันนี้ประมาณแปดลูกเจ็ดแปดลูกกิโล
เจ็ดถึงแปดลูกโลนี่
สองลูกเนี้ยน่าจะมีสี่ขีด
โอทรงข้างนอกก็คือเหมือนมะกรูด
เหมือนมะกรูดแกงทั่วไปเลยครับพี่
ทั่วๆไปเนาะ แต่ใบมันอาจจะ
เหมือนส้ม
เหมือนส้มใบเหมือนส้มเออทำไมเขาถึงเรียกมะกรูดหวานนะพี่
ใช่เหมือนส้ม เพราะเนื้อในเนี่ยเป็นส้มแล้วก็มีรสชาติหวาน
หวานอ๋อ
ครับและเปลือกเนี่ยหอมเหมือนมะผิวผิวมะกรูดที่เราแกง
นี่ดูดิเหมือนส้มเลยครับข้างในเหมือนส้มเลย ผิวเหมือนมะกรูด เวลาเขากินเขาเขากินกันไหมพี่
กินครับ
กินข้างในนี้นะใช่ไหม
ครับเขากินเนื้อต้มด้านในนะครับอ่าเนี่ยครับ
เนื้อส้มด้านใน
อันนี้คือแก่จัดนะครับผมอ่าตรงกลางนะเขาเรียกว่ากลวงก็คือแก่จัด
นี่ ครับอันนี้คือแก่จัดแบบนี้เลย คนไม่งงเหรอพี่เข้ามาเออมะกรูดหวานอะไรเงี้ย
ก็มีงงบ้างมี
งงไหมงงไหม เหรอ
มีครับ มีจริงเลยเขาจะงงครับพอปอกให้ทาน
<laughs> แล้ว แล้วว่าไงฮะ
เขาถึงจะนั่นครับจะเชื่อ
เออ
ลักษณะจะแปลกกว่ามะกรูดทั่วไปแม้จะเป็นมะกรูดแต่หัวจะมีจุกผลแก่จัดเนื้อจะสีเข้มน้ำเยอะรสชาติหวานหอมเปรี้ยวนิดๆคล้ายๆกับส้มเช้ง
อืม อันนี้หวานเลยพี่ แต่มันยังได้ความหอมของมะกรูดอยู่มีคนมาขอซื้อเยอะไหมพี่เนี่ย
เยอะครับ
เหรอมีขายขายขายผลไหมครับ
เยอะ ผมขายครับขายผล
ผลนี่ ยังไงครับ
ผมขายกิโลละร้อย
กิโลโอ้
ครับ
ปลูกมาดั้งเดิมยังไงพี่เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ก็คือพ่อนะเขาอาไปบ้านบ้านลุงนะครับเขาก็ไปชำกิ่งมาปลูก
อืม
ที่สวนครับจนมาก็ขยายพันธุ์เรื่อยๆปลูกจนมีลูกอาแบบใครเขามาบ้านก็เก็บให้เขาทานอะไรพวกนี้ครับแล้วก็แจกกับพี่น้องอะไรพวกนี้ครับ
อืม ครับ
จนไปไกลติดปากไป
การดูแลมันเหมือนมะกรูดเหมือนมะนาวอะไรทั่วๆไปไหมพี่
เหมือนครับพี่แต่มะกรูดเนี่ยเราก็ต้องมีใส่ปุ๋ยนะครับพี่ใส่ปุ๋ยรดน้ำ
ดูแลเหมือนกัน ครับ อืม
น้ำเนี่ยสองวันรดทีหนึ่ง
สองวันลดทีหนึ่ง
ใช่ครับ
การขยายพันธุ์ใช้เมล็ดตอนกิ่งทาบกิ่งและเสียบยอด
ต้นเนี้ยปีแล้วเก็บได้ไปร้อยร้อยกว่าโล
อ๋อ
ต้นเล็กอย่างนี้นะครับนะครับพี่ออกมาอย่างนี้เลยครับ
จริงเหรอ โอ้โห
ครับ แต่ผลเขาก็อ่าใหญ่ก็ใหญ่สุดก็ได้เท่าเท่าลูกเนี้ยครับพี่นะครับนะครับ
ครับ ก็ได้ประมาณนี้
มันเลยดกครับ
อ
ยิ่งเล็กมันยิ่งดืกครับ
ม ก็ขายได้เป็นร้อยกิโลกรัมเลยที่นี่
ใช่ครับต้นเนี้ยครับ
อีกหนึ่งผลไม้โบราณและพืชสมุนไพรพื้นบ้านที่ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายหาได้ยากแล้วตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นพืชพื้นถิ่นที่มีคุณค่าและควรอนุรักษ์ไว้ตะลุยต่อยอดสวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ